สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ นี่ก็ยามเย็นนะครับ ก็มาเดินชมดูรอบรอบบ้านว่าเราทำอะไรไว้บ้างนะครับ นี่ก็ข้างบ้านก็ปลูก อันนี้ก็จะเป็นพวกผัก นะครับ ไว้กินนะครับ อ่านะครับ นี่ก็คือปล่อยอย่างนี้ก็คือเนื้ออ่าเกิดขึ้นเองนะครับ ขาดอันนี้ผักนกเขานะครับ เนี่ย นะครับ ก็ อ่าเป็นแปลงที่ปลูกทิ้งเอาไว้นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นมาก็กินอันนั้นนะครับ แล้วก็นี่ก็ลงดินใหม่ แล้วก็มีเสาวรสนะครับ นี่ครับเพิ่งจะลงชุดใหม่ โอ้อันนี้ อันนี้ครับของสีภรรยาห้ามแตะต้องนะครับ ชอบมาก หอมนะครับ ใบแมงลัก ครับ แล้วก็เนี่ยครับกะเพรา อันนี้ก็จะปลูกถั่วไว้ให้เลื้อยนะครับ อันนี้ก็จะปลูก อันนี้ก็เสาวรสนะครับ ก็จะเลื้อยอยู่นะครับอันนี้ใบยี่หร่า ใบรานะครับ ไว้ผัด นี่ก็หวานนะครับ ผัก ไว้นะครับ นี่ แล้วก็นู่นนะครับ ผักชีฝรั่งก็ขยายชุดใหม่ อันนี้ก็คือใกล้บ้านนะครับ เราปลูกผักไว้กินเอง ปลูกผลไม้ไว้กินเองเป็นใกล้บ้านก็นี่ครับเราจะคิดตั้นมุงจัมโบ้ที่ปลูกไว้ในท่อนะครับ ก็เมื่อวันก่อนตัดไปกินแล้วนะครับ สุกไปช่อหนึ่งแล้วก็มีชุดใหม่ที่กำลังออก ส่วนมอนเบอรี่ต้นนี้นะครับ ปีนี้อ่าไม่ใช่ปีนี้รอบที่แล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณสักสองถึงสามกิโลนะครับดอก ลูกเยอะมากครับตอนนี้ดกเป็นดกมากนะครับ นี่ชุดนี้ใบเหลืองแล้วจะร่วงใบทิ้งใบหมดเหลือแต่ก้านนะครับ แล้วก็จะ ขึ้นลูกใหม่ เป็นดีนะครับ เพราะว่าเนี่ย มันอยู่ที่ใกล้ร่องน้ำนะครับ รากมันก็ ชนอยู่ข้างล่าง นะครับก็อยู่ใกล้แปลงนะครับ ใกล้แปลงต้นไม้แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่เราไม่ได้ เพาะเลี้ยงเท่าไหร่นะครับ ก็มีบ้างเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านส่วนใหญ่จะไปทำที่สาขาคลองแงะและสาขาปริก นี่ใกล้บ้านนะครับ ก็จะปลูกนี่ครับลำไยคิดตันนะครับ ช่อบนก็เนี่ยครับ ใหญ่ ช่อใหญ่อยู่แล้วก็ ด้านล่างติดถนนตอนนี้ติดถนนก็ต้องใช้เชือกดึงนะครับเพราะขี่รถเข้าออกเข้าออกทุกวัน อันนี้ก็ไม่ติดนะครับ ไม่ติดแต่ว่าเนี่ยครับกำลังที่จะออกใหม่อีกเพราะไม่ติดเนี่ยจะออกดอกชุดใหม่อีก อ่านี่ก็เป็นฝรั่งไส้แดง นี่ครับฝรั่งไส้แดง นี่กำลังออกดอกเต็มต้นเลย อ่าครับพอส่วนใหญ่ก็จะปลูกไว้ในนี้ครับในพวกในท่อ ครับทำจะคิดตั้นก็อยู่ในท่อ ครับส่วนใหญ่ก็จะปลูกไม้ไว้ในท่อทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน แล้วการจัดการมันก็จะง่ายนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเนี่ยอันนี้ตะกบ ลูกตะขบ ตะขบก็เป็นลูกเยอะนะครับ ช่วงนี้หมดรุ่นลูกสุกไปนะครับ เยอะไม่มีเวลากิน นะครับไม่ได้เก็บนะครับ นี่ครับลูก นี่เลยนะครับ เป็นช่อ ปลูกง่ายนะครับพวกนี้ นี่ดูนะครับลูก อันนี้ครับผลไม้ใกล้บ้านแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ นี่นะครับ ชมพู่พลาสติก ชมพู่พลาสติกนะครับ นี่ ดูนะครับไม่มีเวลามาเก็บดูร่วง นี่ครับดูผลผลิตแมว นะครับ ถ้าผ่านมานะครับแถวๆบ้านนะครับตรงนี้ก็มาแวะมาเก็บเอาได้เลยนะครับ แล้วมันไม่มันนี่มันสุกจัดละมันไม่มีหนอนนะครับ อืม เยอะแยะ จริงเกลือหัก ดู อืมดูจริงนี้ นะครับ อันนี้คือผลไม้ ที่เราปลูกไว้เอา ติดบ้านใกล้บ้าน นะขนุนนะครับตรงนั้นขนุน ก็อยู่ในล้อรถส่วนใหญ่ช่วงนี้อยู่ในล้อรถนะครับก็มีละมุด มังคุดมังคุดก็อยู่ในล้อรถนะครับ แล้วก็มีมะพร้าว นะครับไอ้พยุงที่อยู่หน้าบ้านนะครับ อันนี้ปลูกไว้ ต้นนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกนะครับแต่ก่อนต้นนี้ ขายต้นพยุงแล้วมาวางไว้แล้วมีต้นหนึ่งมัน ทะลุถุงก็เลยขี้เกียจเอาออก มันก็เลย ต้นสูงต้นใหญ่ไปเลย นะครับแล้วมันก็เป็นอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็เลยเอาไว้นะครับเพราะว่าหน้าบ้านก็คือช่วยพยุงนะครับเนี่ย นะครับบ้านผมจะอยู่ด้านในนะครับด้านหน้าเอาไว้ทำกิจกรรม อืม นะครับแปลงนะครับผมดูดน้ำจากลำคลอง ดูดน้ำลำคลองเข้าในแปลง แล้วน้ำที่เหลือนะครับก็คือหลังเรารถเนี่ย ผมจะให้ไหลรวมนะครับ แล้วในหนังน้ำเนี่ย นี่ครับ จะเจอหอยตัวนี้นะครับ ซึ่งมันมากับ ตอนที่เราดูดน้ำนะครับขณะเราห่อตาข่ายแล้ว นะครับมันก็ยังออกมาประมาณ เท่าเข็มนะครับ เนี่ยมันก็มาอยู่ จะอยู่เฉพาะน้ำไหลอย่างนี้นะครับพอน้ำแห้งเราไม่ได้รดน้ำมันก็จะมุดอยู่ในดินอยู่ใต้ใบไม้อยู่ในขี้ตม แต่มันจะไม่ลงมาอยู่ในสระ นี่คือน้ำมันจะมารวมในสระนี้นะครับ สระนี้จะน้ำไม่แห้ง ครับมันจะไม่ลงมาครับหอยมันจะอยู่เฉพาะที่น้ำไหลนะหอยชนิดนี้ก็คือถ้าแหล่งน้ำไหนไม่ดีแหล่งน้ำไหนสกปรกนะครับ มันก็จะไม่ อยู่ นี่ครับผลไม้ที่เราปลูกไว้ใกล้บ้านหน้าบ้าน อันนี้ก็มะพร้าว น้ำหอม นี่ อันนี้ปล่อยจนแห้งแล้วนะครับไม่ไม่มาตัดอันนี้เกแล้วอันนั้นก็น่าจะเกแล้ว ฝั่งนู้นก็อีกสองทลาย นะครับ เราจะพามาดู อ๋ออันนี้ขนุนแดงสุริยา นี่ก็ ไม่ได้ห่อผลนะครับ ขนุนพวกขนุนถ้าไม่ได้ห่อผลเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยได้กิน อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ มะขาม มะขามที่ผมตำหน่ายต้นอยู่ก็คือมะขามยักษ์ เดี๋ยวจะพาไปดู นะครับ ว่ายักษ์จริงไหม นั่นนะครับ ดูนะครับฝัก ฝักใหญ่นะครับ ต้นนี้มะขามยักษ์ อันนี้มันผมปลูกให้มันเอ็นลงมาในสระ อุ๊บ แล้วก็พวกมะม่วงเนี่ยต้องปลูกไว้ ติดถนนหน้าบ้านนะครับเนี่ย ติดลูกแล้ว ต้นนี้ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงจะชอบอยู่ติดถนน นะครับนี่ก็คือพามาดูนะครับหน้าบ้านข้างบ้านที่เราปลูกผลไม้นะครับใส่ท่อบ้างใส่ล้อรถบ้างลงดินบ้างนะครับใหญ่นะครับผลไม้ก็ เอามาปลูกก็คือต้นพันธุ์ที่เราปลูก นะครับก็มาจากที่ร้านนะครับก็หลากหลายสายพันธุ์บางครั้งเราต้องทดลองปลูกนะครับก็ให้ผลผลิตนะครับ โอเคนะครับพามาชมนะครับผลไม้ปลูกใกล้บ้านนะครับ ที่เราไว้กินนะครับไว้กินเองฝากติดตาม ยูทูบ ปั่นไปเจ้าไม้ด้วยครับสวัสดีครับ